คลิปนี้เป็นคลิปทดสอบสังคมโดยเราแกล้งกดทิ้งผลปีศาจและขอคืนดูซิจะได้ไหมนะได้ไหมครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันเลยครับใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับอ๋องั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรโกนคิงพิปและ map อื่นๆอีกมากมายแถมราคาถูกใจอย่างแน่นอนสนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนู สวัสดีมารุช็อปร้านดีที่ใครๆก็รู้เพราะเขามีบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และกดผลปีศาจและ game pass ของ map Blox Fruits และบริการอื่นอีกมากมายราคาถูกแอดมินตอบไวบริการดีต้องที่นี่เลยมารุช็อปบักบักบักด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ID Pass ที่รวดเร็วและยังให้บริการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรจาก map อนิเมะมาเนียถ้าหากท่านใดสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ID Pass และยังมีบริการรับกดผลและ game pass ของ Blox Fruits ในราคาที่โคตรจะคุ้มสะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลยกันแมนช็อปเอาละครับผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนทุกที่ทุกทางทุกเพศทุกวัยด้วยครับผมนะกลับมาอยู่กับพี่ Jamemy ครับผมซึ่งในวันนี้นะครับพี่เจมส์จะมาทำการทดสอบสังคมกับผมนะโดยที่ว่าพี่ทำการส่งผลไปแล้วเอาผลไป คือเอาผลไปล่อเขาครับนะแล้วพี่ทำการแกล้งกดทิ้งผลนะครับนะแล้วขอคืนเดี๋ยวดูซิว่าเขาเนี่ยจะให้ผลพี่คืนไหมทุกคน ซึ่งคลิปนี้พี่ก็เคยทำไปแล้วครับผมนะซึ่งอันนี้ก็เป็น part ที่2ครับผมโอเคทุกคนมาโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราทำการไปสุ่มผลกันเลยทุกคน เมื่อกี้พี่ก็ถามว่ามีคนไทยไหมซึ่งเขาบอกว่ามีนะครับผมนะเดี๋ยวพิมพ์ถามว่านายอยู่ไหนนะนายอยู่ไหน เดี๋ยวพี่จะทำการแกล้งน้องคนนี้กันนะมา เดี๋ยวขอทำการเก็บดาบทุกคนนะ ให้เขานึกว่าเราเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ มาเก็บดาบก่อน ให้เขาคิดว่าเราแบบ อยู่เกาะลิง ให้เขาคิดว่าเราเพิ่งหัดเล่นนะครับผมนะซึ่งมันก็ไม่เนียนเอาตรงอะคือมันไม่เห็นทั้งฉายาเห็นทั้งค่าหัวพี่นะครับแต่ก็ เดี๋ยวดูกันนะครับ บอกว่า นายเล่นเป็นไหม นาย เล่นเป็นไหม ลองสั่งว่านายเล่นเป็นไหมโอเคทุกคนมา พยายามเหลี่ยมเติ๊กก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวเรือฟรีไปเลยเรือฟรีไปเลย จึ๊บมา เดี๋ยวทำการส่งผลแล้วไป drop ให้น้องคนนี้กันนะครับทุกคน ดูซิว่าน้องคนนี้จะเหลี่ยมเติมไหมนะครับทุกคน ไม่ค่อยโอเคดูซิว่าสังคม Blox Fruits ในเซิร์ฟเนี้ยจะมีคนนิสัยดีไหมนะโอเคทำการแกล้งกดทิ้งผลนะแล้วขอคืนดูซิจะได้ไหมฮ่าฮ่าฮ่า มา เดี๋ยวทำการล่องเรือไปเกาะลิงก่อนนะทุกคนน้องโอเคเขาอยู่นั่นใช่ไหมโอเค เดี๋ยวขอไปสุ่มผลก่อนละกันทุกคนสุ่มผลก่อนละกันมา มาถึงแล้วมาทำการโดดหยองหยอง จึ๊บ นี่แน่ตึ๊บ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 ทุกคนมันจะเนียนไหมทุกคนมันจะเนียนไหมเนี่ย คือมันวิ่งไวมากเลยตัวพี่อ่ะจะเนียนแบบว่าทุกคน จึ๊ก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 มาทำการ สุ่มผลนะครับ จึ๊บ เราหัดเล่นนะบอกก่อนเราหัดเล่นนะ ผลดีไหมดูให้หน่อย ผลดีไหมเดี๋ยว ช่วยบอกด้วยนะ โอเคมาทำการสุ่มผลก่อนมาสุ่มผลใช้เงินในการสุ่มก็200,000นะครับนะเอาเขาบอกเหมือนกันโอเคมาสุ่ม จึ๊บ ผลยางเหรอวะไอ้ผลยางมาทุกคนผลยางมาครับ ผลอะไรครับ ทำไมแบบแกล้งไม่รู้นะครับนะผลอะไร ผลอะไรครับ ผลเขาบอกผลยางโอเค กินยังไงอ่ะกินยังไง กินยังไง ลองถามครับผมนะว่ากินยังไง เขางงอะเขาบอกเขาขำเขาขำมาทุกคน เขาขำมากดผล คือพี่กลัวคนนี้มันมาแย่มากเลยอะ กดอันแรกใช่ไหมทำการ กลัวเบคอนมันได้อะ เบคอนยังถอยไปเบคอนพี่กลัวเบคอนได้ทุกคน เดี๋ยว กดแล้ว อ้าว กดผิด กดผิด ขอคืนได้ไหม ดูกันนะครับผมนะเขาจะเป็นคนดีไหม ไม่เอาอ่ะ <laughs> เขาขำพี่ <laughs> ตลกว่ะคลิปนี้ตลกว่ะทุกคน เขาจะให้ขึ้นมาทุกคนเขาจะให้ขึ้นมา ให้ขึ้นมาว่าเอ้ยให้คืนว่ะเชดเค นายเป็นคนดีไหมหนุ่ม คนดีว่ะขอบคุณครับ โอ้โหตบมือครับตบมือครับน้อง0 89เอ้ย0 92นี่ คนดีไหมครับผมนะเขาบอกกินสิ โอเคโอเค กินตัวมากินปรึสเอ้ย เดี๋ยวเอาให้น้องเบคอนแล้วกันทุกคน ขอบคุณที่ให้คืนครับขอบคุณครับ เย้มา เดี๋ยวทำการ ให้น้องขอดีกว่าทุกคนให้น้องคนดีกว่ามาให้น้องคนนี้ดีกว่า น้องฝรั่งคนนี้มาเอาไปเขาขอนะครับ เอาไอคนนี้เก็บอีกแล้ว <laughs> โอ้ยจี้อยู่ทุกคนคลิปนี้เก็บอีกแล้ว <laughs> ขอคืนหน่อยครับขอคืนหน่อยครับ เอามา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 คือพี่พยายามจะทิ้งให้น้องคนนี้นะครับแต่พี่ก็รู้แล้วแหละว่าน้อง092เนี่ยเป็นคนใจดีมากนะครับนะ ไอ้หนุ่มมานี่ไอ้หนุ่มมานี่เอาไป เอาไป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  เอาไปเอาไป เอาไปเอาไป เอาไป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 เอา เซิร์ฟนี้มีคนไทยซึ่งคนไทยน้อง092นี้บอกเลยว่าเป็นคนที่ใจดีมากครับผมนะ สุดยอดบอกเลยว่านิสัยดีมากโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราทำการย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าทุกคนไปเลยครับนะโอเคทุกคนตอนนี้พี่จะทำการเข้าเซิร์ฟที่2มาแล้วครับผมนะซึ่งโคตรของโคตรของโคตรนานเลยกว่าจะเจอคนไทยนะครับโอ้โหเมื่อกี้พี่ก็พิมพ์ไปว่ามีคนไทยไหมครับซึ่งตอนนี้ก็ น้องเขายังไม่ตอบพี่นะครับ อยู่ ไหนอะอยู่ไหนกันครับ ลองถามกันซิว่าอยู่ไหนกันทุกคนไป ตอนนี้พี่ก็เป็นเบคอนตัวนั้นครับผมนะจึ๊บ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 วิ่งโคตรช้าทุกคนจึ๊บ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  มา นายเล่นเป็นไหมนายเล่น แบบนี้เป็นไหม นายเล่นแบบนี้เป็นไหมลองถามเขาไปก่อนทุกคนมา <laughs> พยายามแบบล้อหลอกเขานะครับ มาปึ๊บปึ๊บซึ่งน้องPO ค่าหัวเขาก็200,000นะครับก็น่าเล่นเป็นอยู่มั้งทุกคน เพิ่งเล่นใหม่ๆเลยอ๋อโอเคครับอ๋อโอเคครับ ผลปีศาจ หาได้จากไหนครับ ผมเพิ่งหัดเล่นนะครับไป เขาไม่ตอบพี่แล้วทุกคนเฮ้ยแล้วเขาจะสุ่มผลให้พี่วะ ไม่หรอกไม่หรอก ลองถามก่อนนะครับทุกคน อยาก มีผล ปีศาจทำไงครับ ทำไงครับ ไปฟาร์มตังไม้เยอะแล้วมาสุ่มตรงนี้ครับโอเคทุกคน ผมได้รหัสน้องมา มีตัง มีตัง 300,000 300,000 300,000พอสุ่มไหมงะพอสุ่มไหมครับ คือตอนนี้พี่หลอกเขาไปว่าผมได้รหัสของน้องมาแล้วก็มีตัง300,000สุ่มได้ไหมเขาบอกว่าสุ่มได้เหรอได้สุ่มเลยมา ครับ ผลดีไม่ดีบอกด้วยนะครับโอเคมา ทำการสุ่มทุนมาสุ่มผลกันมา ซึ่งในการใช้เงินสุ่มผลรอบนี้ก็ใช้เงินในการสุ่มก็100,000โอเคมา จัดมาปุ๊บ ที่ดึง ผลทรายมาผลทรายมานี่แน่ ผลอะไรครับ ผลอะไรครับทุกคนลองถามมาสิ ดีไหมดีไหมลองถามก่อนนะครับผมลองถามเราดีไหม คนซ้ายดีไหมอ่ะ เขาบอกว่าซ้ายทุกคนอ่ะลองสั่งกันสิว่าดีไหมดีดีฟาร์มได้ กดกินไงครับ <laughs> ปั่นจัดเลยกดกินไงครับ คนดีจังอ่ะคนนี้นะ ผลดีฟาร์มง่ายกดกินไงครับเฮ้ย คือเซิร์ฟนี้มีคนแบบนิสัยดีเยอะมากเลยนะครับโอ้ยอย่าต่อยพี่นะจะตายนะ อย่าต่อยพี่นะ จะตายแล้วทุกคน กดกินไงครับ อันแรก กดไงหนูกดไม่เป็น หนูกินไม่เป็นอะ กดไงหนูกินไม่เป็น โหน้องคนนี้แบบใจดีมากเลยอะคืออยาก คือว่า2.5 ล้านคืออยากอันเนี้ยอยากให้ของขวัญมากเลยนะครับ แบบใจดีทั้งสองคนเลยอะแบบนิสัยดีนะเอาตรงนะถ้าเจอผู้เล่นใหม่อย่างเงี้ยถ้าเจอคนอย่างเงี้ยบอกเลยว่านิสัยดีมากนะสุดยอดจริงๆขอคลิกหน้าจอแล้วกดอันแรกโอเคครับ โอ้ยเดี๋ยวแตก เดี๋ยวทำการตอบผลให้คนนี้แล้วกันทุกคนมา อ้าว กดแล้วครับถูกไหมโอ้ยปืนพิษยิงพี่ ไม่เห็นได้ผลเลยไม่เห็นได้ผลเลย เฮ้ย ให้คืนมาทุกคนคือคนนี้ยังไม่ต้องขอผลเลยนะคือยังไม่ต้องขอผลเลยอะ แต่ให้คืนโอ้โห เซิร์ฟนี้ก็มีคนนิสัยดีทั้งหมดที่เจอก็2คนนะครับเนี่ยทั้งน้องตัว V ทั้งน้องตัว P นะครับโหนี่นิสัยดีมากเลยอะ คือแบบเอาพูดตรงๆนะคือแบบ เจอคนอย่างนี้รู้สึกแบบดีใจมากนะเจอคนอย่างเงี้ยคือนิสัยดีเกิน นิสัยดีเกินครับทุกคนนิสัยดีเกินนะครับ เนี่ยเขา drop คืนอีกแล้วว่ะขอบคุณครับที่ drop คืน ขอบคุณครับโอ้โห นิสัยดีมากเลย ผมไปแล้วครับ เอ้าทุกคนเอ้าโดนฆ่า แง กินไม่ทันโดนฆ่า โดนฆ่าโอเคทุกคนนะเราบอกก่อนนะครับลองฟ้องก่อนนะกินไม่ทันโดนฆ่าโอ้โหไอคนเมื่อกี้นี่มันแบบ จังไรแมนมากเลยอะโถถ้าสมมุติว่าผู้เล่นใหม่โดนอย่างนี้บอกเลยว่าแบบปวดหัวนะเจอคนอย่างนี้นะแบบเจอคนที่เกรียนเมื่อกี้ โอ้โห ถ้าทำกับผู้เล่นใหม่อย่างนี้คือบอกเลยว่านิสัยแย่มากนะครับไปฆ่าผู้เล่นใหม่เนี่ย แต่พี่ก็แบบปลอมตัวไง แต่ก็อย่างนั้นก็ได้รู้ว่ามีคนดีนะครับเนี่ยคนนี้ก็คนดีนะครับ กินไม่ทันกินไม่ทันกินไม่ทันครับกินไม่ทันครับ <laughs> จบแล้ว ขำแห้ง <laughs> จบแล้ว โอเค โอ้ย ไอคนเมื่อกี้เนี่ยมันฆ่าพี่นะครับมันชื่ออะไรวะทุกคนโอ้โถ ไอคนนี้อะไรวะใช่ไหม 2.5 ล้านทำเปรี้ยวอ่ะเนี่ยโอ้โถ จบแล้วจบแล้ว ไอ้ เนี่ยคนนี้มันชอบรังแกผู้เล่นใหม่นะครับคนนี้ทุกคนชอบรังแกอ่ะ เฮ้ยเองชอบมารังแกผู้เล่นใหม่เหรอเฮ้ย ยอมไม่ได้นะครับยอมไม่ได้นะ อย่ามารังแกผู้เล่นใหม่นะ โอ้โหนิสัยไม่ดีเลยอะคนนี้ รังแกผู้เล่นใหม่อ่ะโถนี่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 โธ่ต่อยต่อยเดี๋ยวเปิด PP ต่อเลย มาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วมาของมันขึ้นของมันขึ้นนะครับ มา เดี๋ยวเอาให้ข้าหัวรถเลย นี่นี่นี่เอาให้ข้าหัวรถไปเลยมาดิมาดิมาดิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บมาต่อยเลยมาเฉลยความจริงเลยทำไมต่อยไม่เข้าวะ โดนน้ำแข็งตันเหมือนทุกคนไม่รู้ว่าเขาต่อยนะเหอะไอ้คนเลวโอ้โหฆ่าพี่ด้วยทุกคน ฆ่าพี่ด้วยนะครับนะ ก็เป็นว่าถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้เบคอน Jamemy ด้วยครับผมเนี่ยเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับซึ่งเราก็ได้รู้ว่าสังคม Blox Fruits คนดีๆก็มีครับผมนะโอเคครับบ๊ายบายครับผม